เราจะเซอร์ไพรส์เอื้อนะคะโดยการที่เอมนะคะจะออกไปซื้อรถสามีพอเห็นรถกับเราจะเป็นยังไงเอื้อ เปิดประตูให้หน่อย
ว่าแล้ว ขวาเบรกซ้ายเร่ง
สายเบรกขวาเร่งอุ้ยฝนเหมือนจะตกแล้วเนี่ยเอาเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย รายการใช่ค่ะนะคะวันนี้นะคะเราจะเซอร์ไพรส์เอื้อนะคะโดยการที่เอมนะคะจะออกไปซื้อรถค่ะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะอีดอกหลายๆคนก็คงไม่ปัญญาอ่อนเท่ากูแต่ว่าจะบอกว่ารถคันนี้จะขอเท้าความไปว่าเป็นรถที่เอ็มอะอยากได้มาตั้งแต่ประมาณแบบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วแล้วอะเป็นสิบปีแล้วก็ได้มั้งที่อยากได้มากนะคะนั่นคือรถ figaro ค่ะนะคะอันนี้คือแบบอยากได้มากแล้วก็มีการคุยกับเอื้อไว้ตั้งนานว่าเอื้อรถคันแรกของเราต้องเป็นคันนี้นะพอซื้อรถคันแรกไม่ใช่คันนี้เออเดี๋ยวคันที่สองไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่ใช่จนแบบมันซื้อไม่ได้เข้าใจปะแต่ก่อนนะด้วยความที่เรายังไม่ค่อยมีเงินไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยแต่วันนี้เราจะไปซื้อเพราะเราได้ทำการจ่ายเงินแล้ว น้ำลายไหลดอกเราได้ทำงานจ่ายเงินแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เอื้อยังไม่รู้นะคะตอนนี้เอื้ออยู่ข้างบนเอ็มรีบลงมาข้างล่างก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปรับรถแล้วก็เอารถกลับมาที่บ้านแล้วมาดูว่าถ้าเอื้อเห็นรถที่เอ็มอยากได้เอ็มว่าเอื้อมันคงอยากได้หน่อยๆแหละเอื้อจะมีความรู้สึกยังไงเอื้อจะด่าไหมหรือจะยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยังไปไม่ได้จะบอกว่าทุกเทปเขาก็ต้องมีแบบนี้เข้าใจ feel ป่ะนี่จ้า คุ้นคุ้นไหมกูไม่ต้องพูดมึงก็น่าจะรู้ว่ามันชื่อว่าอะไรเขาชื่อว่า skinsista จ้ะมีสองสูตรจำง่ายๆไม่ต้องอ่านในชื่อยาวนะคะส้มคือสิวเหลืองคือหน้าผิวขาวใสนี่เดี๋ยวจะให้ดูตัวสีเหลืองก่อนนะคะนี่ นี่นะคะนี่เขาบอกว่าผิวขาวเรียบเนียนภายในเก้าวันนะคะนี่ อุ้ยกลิ่นดีมากมึงกลิ่นคือผู้ดีมากอ่ะเดี๋ยวลองสีส้มนะคะสีส้มเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องคนที่เป็นสิวนะคะที่จะแบบควบคุมความมันสิวอักเสบสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนี่ อุ้ยกลิ่นมันเป็น feel แบบสดชื่นสดชื่นน่ะดูไม่เป็นยาเนื้อครีมโคตรดีมึงนี่ นี่มีความแบบชุ่มฉ่ำอ่ะเลิศเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังใหม่เดี๋ยวรีบไปเอารถก่อนเพราะเดี๋ยวไม่ทันแน่ๆนะคะไปอ่ะสวัสดีค่ะอันนี้อยู่กับพี่อะไรนะคะ
ครับ ชื่อกิจครับ
พี่กิตเจ้าของอู่ของเรานะคะผู้ตามหา figaro ในตำนานจะบอกว่าอันนี้ก็คือกว่าจะได้มาลำบากยากเข็ญมาก
อ๋อ
อู่นี้ทำเกี่ยวกับ figaro อย่างเดียวเลยไหมพี่
ใช่เราทำ figaro อย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำยี่ห้ออื่นครับ
อ๋อ อันนี้คือสีเขียวที่ฉันใฝ่ฝันนะคะจะมาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า อันนี้ก็ตั้งใจทำให้คุณเอมนะครับ
อ๋อ
เรื่องของเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเราจะชุบโครเมียมทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเคลือบนงเคลือบเงานะครับอันนี้คือเอาไปเนี่ยพร้อมใช้ได้เลยถ้ามีปัญหาได้หนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางเนี่ย
อยู่ไหนก็ตามโทรบอก
ทั่วประเทศผมจัดการให้เลย
เลิศมากนะคะจะบอกว่าคือเพจเนี้ยคือดังเฉพาะกับคนที่เล่นรถแบบนี้จริงๆนะแล้วไม่ใช่แบบว่าเขามาตั้งไว้หลายๆอันแล้วก็แบบกว่าจะออกนะมาปุ๊บนับหนึ่งไม่ถึงสองลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าเพราะอันนี้ก็มาถึงโทรปุ๊บจองเลยแล้วก็มาเอาเลยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือหนูสามารถขับแรงได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่รถเก่า
ครับผม อันนี้แหละวิ่งความเร็วเฉลี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้ขับเร็วเพราะว่าเป็นรถในเมือง
ร้อยถึงร้อยยี่สิบ อ๋อ
ภายในนะครับ เราทำให้หุ้มใหม่หมดเลยนะฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยเราล้างตู้องตู้แอร์เนี่ยถอดออกมาเนี่ยทำให้ทั้งหมดครับคุณเอม
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงเป็นแบบบลูทูธครับ
ค่ะได้เลย
ก็คือสวิตช์กุญแจ on ปั๊บมันก็จะ sync บลูทูธคุณเอมนะครับ เปิดบลูทูธเนี่ยก็ลิงก์เข้าได้เลยครับ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเรื่องหลังคา หลังคานะคะ หลังคาก็จะเป็นแบบ <coughs> มันเป็นรถที่เราใฝ่ฝันนะ
ปึ๊บอ่ะ ตรงนี้ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ ตรงนี้
ก็คือสั่งเอาไว้มาถึงเขาก็จะเปลี่ยนข้างในให้ใหม่หมดนะคะเก็บตรงเก็บสีให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
ราคาก็น่ารักนะคะแล้วนี้ก็น่ารัก อันนี้คันละประมาณ
ก็ สมเหตุสมผล
หกพัน กว่าบาทนะคะ <laughs> อันนี้นอกจากขาย figaro ด้วยแล้วก็ทำสีด้วย
ใช่ครับ
ทำข้างในทุกอย่างหมดเลยที่เกี่ยวกับ figaro
ใช่ครับทำวัสดุ
ของตกตรงตกแต่งมีหมด
มีทุกอย่าง
ก็มาที่นี่ก็จบเลยแต่จะบอกว่าต่อให้มึงมีเงินประมาณร้อยล้านเดินเข้ามาก็ยังไม่ได้รถต้องรอคิว
ใช่ครับ
ต้องรอคิวนะจ๊ะเพราะอยู่ๆดิฉันก็ได้สีเขียวแบบว่าเขียวเรมอนตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะซื้อรถไปเซอร์ไพรส์สามี
ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นการบอกก่อนว่าต่อไปในอนาคตใครได้กูเป็นเมียก็คือจะโชคดีจะมีของเซอร์ไพรส์ตลอดถือว่าเป็นเหมือนโยนขนมปังปลาไปก่อนใครเป็นผัวเราเนี่ยจะได้ทั้งรถนะได้นู่นนี่นั่น นี่มีแต่งข้างหลัง
ใช่ เผื่อเป็นแบบแนวมีกระเป๋าอะครับคุณเอม
อืม
น่ารักน่ารักครับ
น่ารักเวอร์คือสีจะทำยังไงก็ได้แต่ก็ไปคุยกับขนส่งเอาเองใช่ปะ
ใช่ อยากได้สีอะไรนอกเหนือสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
จัดการให้ได้หมดเลยครับ
ก็คือรับประกันหนึ่งปีไม่ว่าจะจอดอยู่ตรงไหนเขาก็ไปให้หมดนะคะก็จะภายในสามเดือนเราก็จะไปถึงนะคะตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ถามเพื่อนเลย
ไปเลยไปเลยนะไปเลยทันทีนะคะเออถ้าใครสนใจก็มาที่อู่นี้เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ตรงนี้เรดไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปรอดูว่าสามีพอเห็นรถกับเราจะเป็นยังไงจะด่าไหมหรือยังไงถ้าคนนี้ด่าเราก็ไปหาสามีในอนาคตใหม่อีกคนต่อไปแถวนี้มีว่างๆไหมคะ
หางาน
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน นี่นะคะจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะคันนี้ไม่ต้องมองนะคะเพราะว่าในเคลือบนะคะเออ เออ เปิดประตูให้หน่อย มานี่เร็ว
อะไร
มานี่หลับตาก่อน
ทำไม
เดินมาเร็ว ทะเด
โอ้โห กูว่าแล้ว โอ้ยตายแล้ว ซื้อมาทำไม
อยากได้
โอ้โห
นี่ชอบเหมือนกันแหละรู้
ซื้อมาทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
แล้วจะขับไปไหนตอนนี้เขาให้ขับเหรอตอนเนี้ย
ก็ซื้อไว้ก่อน
รวยหายซื้อไว้ก่อน
<laughs> ไม่อันนี้ก็คือรถไงที่เอื้ออยากได้ไง
กูว่าแล้วเนี่ยเห็นไหมแอบซุ่มเนี่ยเอาจริงนะกูรู้เลยว่ามึงอ่ะคิดอะไรอยู่แล้วมึงอยากได้อะไร
แล้วเมื่อเช้าเอ็มบอกว่าออกไปไหน
เอาไปไลฟ์สด
<laughs>
ประเด็นนะคุยกับอีปอยผู้จัดการเอ็มใช่ไหมเออนู่นนี่นั่นอีปอยก็ทักมาถามงานนู่นนี่นั่นแล้วก็สงสัยเอ๊ะทำไมอีปอยไม่ออกไปด้วยวะไรสดกลัวเอาและตะกิดตะกิดแล้วหรือออกไปหาใครหรือไปทำอะไรวะมาถึงนี่เลยจ้ะล่าสุด
สวยไหม
สวย
เอ้ยชอบไหมโอ้โหนึกว่าจะด่ากว่านี้
ก็มันก็สวยดีแต่มันจะไปซื้อทำไมวะตอนเนี้ย
อ้าวก็ชอบอยากได้ก็ต้องได้ที่มึงอยากกินยังต้องได้กินอย่างนี้เลย
ตอนนี้มันอยากเงิน
<laughs> นี่นะคะก็คือรถของเรานะคะ ชื่อว่าเขียวเสวย
นี่ นี่นะครับรถของเอื้อนะครับ
ไหนเหอะมากูอีดอกแล้วทำมันเป็น feel แบบว่าขับเป็นยังอ่ะ
เป็นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ไปหัดขับรถกัน
โอ้โห
ไปแล้วเปลี่ยนชื่อ ไอ จี ไม่ใช่เอื้อเอ็มแล้ว
ทำไมต้องเป็นอะไร
เอื้อแนว
เอื้อแนวแล้วต้องแต่งตัวแนวแนว
มานี่ก่อนไปมันต้องมีอันนี้ก่อนจ้ะนี่ก่อนที่เราจะไปขับรถเขียวเสวยลูกที่เรารักตัวนี้ค่ะต้องขอบคุณอันนี้เลย skinsista นะคะจะบอกว่าครีมซองของ skinsista เนี่ยนี่เลยอ่านตามนี้เลย V Acne Clear Booster Cream และ Vit C Extra Bright Booster Cream ต้องอ่านเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเวลาพูดมาแต่คนจะแบบอินี่คิดชื่อเองนี่เขาเขียนมาแบบนี้เลยเป็นครีมซองจะบอกว่าไงเดียไม่ได้โมนะขายดีอันดับหนึ่งในเซเว่นเลยกูไม่ต้องอธิบายพวกมึงฟังเยอะว่าแบบช่วยเรื่องอะไรบ้างเอาง่ายๆสิวอักเสบสิวจากแมสสิวผดสิวฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยใช้ตัวนี้สีส้มคือสิวบวกเคลียร์รอยสิวภายใน ยี่สิบแปด วันซองสีส้มแต่ถ้าสมมุติว่าก็สิวหายแล้วอยากจะผิวสวยนี่ตัวนี้ขาวใสเรียบเนียนภายใน เก้า วันเป็นสีเหลืองถ้าสิวสีส้มผิวใสสีเหลืองถูกต้องนี่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะขายดีอันดับหนึ่งในเซเว่นเลยใครสนใจนะคะเดินไปที่เซเว่นถ้าแบบเป็นสกินจะงงอีก skinsista อ่ะแคป โอเคยังเพราะถ้างงแน่มึงเดินเข้าไปอย่างงี้พี่พนักงานคะเอารูปให้ดูเลยเขาจะรู้เลยเพราะตัวนี้ขายดีมากในเซเว่นแต่แม่หนูไม่อยากแบบซองหรืออยากจะเป็นแบบแบบขวดนี้ค่ะแบบขวดเขาก็มีอันนี้ก็ขายดีอันดับหนึ่งของวัตสันเหมือนกันนะคะถ้าแบบขวดซื้อที่วัตสันเหมือนกันเลยแต่อันนี้แบบซองสามารถพกพาขับแบบเขียวเสวยแล้วก็ทาแบบไปท่องไปเที่ยวอย่างนี้ได้แต่ถ้าอยู่บ้านก็ใช้อันนี้คุ้มสุดคุ้มแบบนี้นะคะถ้าเจอซองในเซเว่นรีบซื้อถ้าเจอขวดในวัตสันรีบซื้อถ้าหมดเดี๋ยวจะหาไม่บอกแต่ต่อไปนี้เราจะต้องไปเกลี้ยกล่อมให้ผัวออกมาขับรถเพราะว่าคบกับเอื้อมาสิบปีหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้เราจะเลิกกันมาเรามาลอกเพราะผัวขับรถไม่ได้เราต้องพาผัวไปขับรถค่ะ อ่าเอาละออกจากบ้านค่ะอ่ะทำยังไงเหยียบอะไรก่อน
ฟังนะ ขวาขวาเบรกซ้ายเร่ง
สายเบรกขวาเร่ง
ซ้ายเบรกขวาเร่งไอเหยียบเบรกก่อน
อ่านั่นก็เอื้อไหนซ้ายไหนขวา
เอออะแล้วก็ไปเกียร์ดีใช่ไหม
เออ
มึงก็สอนเบาๆดิอย่าดุมากดิ
ค่อยๆเลยนะตรงอย่างเดียวออกหน้าบ้านอ่ะช้าๆค่อยๆซ้ายสิขวาเดี๋ยวก็ชนกับคันขาวเรา
ไปซ้ายหรือไปขวา
เออ ค่อยๆแตะไป
กูเดี๋ยวอีกแป๊บนึงกูก็โดนด่า
วนวนวนก็ขับดีๆเปิดประทุนค่ะทุกคนเป็นสไตล์แบบว่า
ไม่เราคนอื่นเขาเป็นเบนซ์เป็นพอร์ตอะไรกันหมด
นี่ไงเราก็เปิดประทุนมองดาวไปเลยอุ้ยฝนเหมือนจะตกแล้วเนี่ยเอาเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยออกขวา
อย่าทำให้เอื้อตื่นเต้นดิ
เออก็ขับได้เราจะได้ขับบางกูก็อยากเป็นคุณนายมั้งเหอะ
คุณนายเขาก็นั่งขับเองเท่เดียว
เดี๋ยวฝนตกแล้วตกตกแรงแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งสิ
ไปเร็วนะอีนี่ล้างรถเหมือนกันสวัสดีค่ะ
พูด
เห็นไหมเห็นไหมเปิดประทุนแล้วก็ต้องโชว์เออก็ขับเป็นอ๋อมึงขี้เกียจมาต้องนาน
ถ้าเราบอกว่าเราขับได้อะเราก็จะได้ขับไงอ่าทีนี้แหละ
เลี้ยวขวาเข้าบ้านไปเลย ฝนตกแล้วเลี้ยวเข้าบ้านเลยระวังระวังรถตู้
เดี๋ยวไม่ได้อ่ะ
เลี้ยวไม่ได้ก็ลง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 
เอาไปเร็ว
ตายตาย
กูยัง ยังถอยไม่ได้ เออไปไป สุดท้ายมึงก็ต้องขับเองอยู่ดีโถจำไว้นะครับทุกคนถ้าเราขับรถได้เราจะได้ขับตลอดไปเราต้องบอกว่าขับไม่ได้ โหยังเท่เลยอะ
อ่ะเข้ามาเดี๋ยวจะสอนว่าเวลามีรถเปิดประทุนน่ะ
<laughs> มันเห่อ
มันเฮอเวลามีรถเปิดประทุนเนี่ยมันก็ต้องอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
โธ่เราดูแป๊บนึง เออ แล้วได้ขับไปเข่าอะไรอย่างงี้ได้ปะ
ได้คือมันขับได้ไกลมันขับได้ไกลเลยแต่ก็แบบเออไม่เกินร้อยยี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าสิ่งหนึ่งถ้าสมมติจะไปกับ
จริงเหรอ
figaro ควรแต่งตัวแนวๆผมเผ้าก็จะดัดหยิกแบบอยากทรงอยากโศกหรือจะหน้าหมาอะไรให้มันดูแบบ The Beatles แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเอาไปคืออะไรพูดไปแล้วเมื่อกี้นั่นก็คือน่าเห็นไหมประทุนเปิดประทุน ราศีคุณนายอีดอกนี่ skinsista อีกหนึ่งครั้งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้สีเหลืองเนี่ยขาวใสเรียบเนียนภายในเก้าวันสีส้มเนี่ยเกี่ยวกับสิวเข้าใจปะซองละสี่สิบเก้าบาทหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยตัวนี้เข้าใจไหมคะนี่ขายดีอันดับหนึ่งมึงเจอสาขาไหนมึงรีบซื้อถ้าแบบขวดเขามีหาซื้อได้ตามวัตสันนั่นก็หมดเร็วเหมือนกันคู่นี้อะแคปไปอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาผัวไปขึ้นเขาลงห้วยหรือยังไงจะไปกับผัวคนนี้หรือผัวคนไหนอ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งต่อไปให้เรียกว่าเอมฟิกไปนะ
โอ้โหก็แค่นั้นแหละสุดท้ายก็ขับเอง